ประตูมันเป็นอะไรฮะ กูรู้แล้วใครทำ
เปิดมาก็เจอเลย
เจออะไรวะ
เมื่อกี้ไง
ประตูผีสิง
<laughs>
ดูดูแต่ละคนแม่งเดินนี่
โหแล้วทางแค่
กูอะ
เอาเลย
อ้าว เปิดไม่ได้
อย่าบอก
อะ
แค่นี้ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
ไอ้
รวยเหอะ
เซลแมนไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เออกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยากอยู่ใช่ไหมไอ้เดี๋ยวจัดให้
อะไร ไม่อยากอยู่เลย
เออ
เอาอยู่ด่านอะไรวะเนี่ยน่าจะกดคลิกเลยนะอุ้ย
คลิกก็เป็นอย่างนี้
อ่ะ
<laughs> มันจะวาร์ปไปที่นั่นป่ะ นี่ไง อุ้ยด่านที่
เออเออเออใช่ใช่
อ้าว
อะไร
นี่ไงนี่ไงด่านนี้ไง
โอ้ยชิบหายแล้ว
What
What the fuck อ่าฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณ เฮ้ย <laughs> ไม่มีอะไร
ต้องแนะนำตัวด้วย
ผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
รายการเคยถามอะไรกูไหม อ้าว
หลอกหลอกถ่ายอยู่
อ่ะ
อ่ะ
เออช่าง
เยอะ
ช่างแม่ง
เอ้ย
เล่นตาม
เอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย ด่านนี้คุณคุณ
อ๋อนึกว่าคนลอยได้
เอาใครจะไปก่อนดีวะเนี่ย
ก็ที่ เมื่อเช้าไง
<laughs>
อ๋อเออใช่ใช่ด่านที่ ถึงที่อะไรวะเนี่ย อ่าฮะ
เหมือนใครลากโซ่ตรวน
ไปอันนี้อะไรอ่ะ เจ็ดถึงเก้า
ล็อกว่ะ
ลูมส์
ไม่ใช่ รูม
ล็อกว่ะ
แปลว่าห้องหลายห้องใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันแน่
เป็นไรวะ
กูเจอผีดิเป็นไร
แบบมันโผล่มาให้ตกใจอะไอ้
เออที่ลุงพีโดนคนแรกอะ นั่นแหละ เอาไปเลยเยี่ยมใครใครไปไกลเต็มที่
ซ้ายขวา
เฮ้ยไปไป
ไอ้หน้าทาง แล้วแต่เอาทางไหนอ่ะอ่า
ขวาร้ายซ้ายดีเว้ยไปขวากันเถอะ
แม็กมึงถือถังขยะทำไม
อ่ะ
แบบแบบพี่ออยอะ
ถือถึง
เอา
โยน
ถือไว้บังหน้าถือ
เอาเปิด เอ็มเปิดดิเอ็มเปิด เออวัด
อ่าห้องนี้โล่งอยู่ใช้ได้ใช้ได้
อ่าเข้าไปเลย
เข้าเข้า
ไม่ไม่โล่งนะไม่โล่งนะ
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่อะไร
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
อ่าร่วง
<laughs> มึงทำอะไรมึงปรึกษาฟังไปฮะ
<laughs>
ว่าไอ้สัตว์ คนเดียวกูก็ตายแล้ว
ตาย ตายตั้งแต่แม่งโดนไม้เสียบตูด
เสียบเสียบ
ไอ้ห้องนี้เขากันไว้ทำไมอ่ะ
อ่าห้องนี้ไม่มี
อ๋อกดพี่ไว้แห่เพื่อน เออ
เออมีแม่แห่ก็เข้าไปเลย
เออเอ็มไปเลยโอ้
โอ้
โอ้ เอ็มบอกว่าอ่ะ เอ็มไม่ตกใจอะไรเลย
ฮะ ฮะ
ไม่ตกใจก็กูพลังอยู่
เอาไอ้สัส แม่งโอเทนชาร์จเด็ด
นี่
อืม
นี่
ปล่อยปล่อยเอ้ยเอ้ยอย่ายิงเดี๋ยวเป็นโศกนาฏกรรมแบบลุงพี
แม็กออกอีกแล้วเอ้า
นี่นี่
อย่าไอ้เหี้ยแม็กเดี๋ยวตาย
เอา แต่แฉลงดีกว่ากูขี้เกียจเดินกลับ
บึ้ม
แฉลงแฉลงเอาห้องนี้แม็กมึงเปิดเลยไอ้สัตว์ เอามึงเข้าเข้าดิเข้าดิ เออ อ่าเข้าอีกเข้าอีก เข้าไป
ในเข้าหญิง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 เออนั่นแหละ
อ่าปิดเลย
เอา ปิดทำไม
เซอร์ไพรส์
อย่าปิด
อุ้ยทางไม่อย่างยาวอ่ะเอ็มอ่ะ
โอ้
อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับ
เสียวไอไอรอนแมนไอรอนแมนนี่แม่งชอบอาละวาด เอ้าประตูไหนมีสองประตูอะ
เอาไงเอาไง อ่าตัวนี้ อู้ห้องน้ำกากาก
ไอ้อันนี้มันห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เอ้ย
โยอ้าว
ไม่มีอะไรหรอกป้าป้าไม่มี
มีแต่ไม้กางเขนกากเอ้ย
โอ้
อุ้ย
<laughs>
แน่จริงก็แทงกูสิโอ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ห้องนี้ไม่มีอะไรปิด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 เก็บเก็บ
ไป ปิดปิดปิดเอ่อเราเป็นคนมีมารยาทเสมอนะ มึงจะให้กูออกไว้เนี่ย โอเค คุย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 
แล้วไปทางไหน
มามาเราไปทางขวาดีกว่า ขวากูว่าเขาบอกขวาดีมากๆเลย
พอแล้ว
อุ้ยอ้าว
ผมบอก ไม่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย ญาติใครวะเนี่ย เข้าไปดิ
เฮ้ยอย่าดันดิ
ใครก็ได้เข้าไปไอรอนแมนกูรู้มึงมีชุดเกราะมึงเข้าไปก่อนเลยเฮ้ย จะ
อะไรอ่ะ
<laughs> แค่เนี้ยโอ้ชิต
ก็ตกใจเขาหน่อยสิ
โอ้พระเจ้า ว้ายตายแล้ว เข้าห้องนี้นะฮะห้องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวแม่งแทงข้างหลัง
เอ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มัน มันมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
มันวิ่งผ่านวิ่งผ่าน
อ๋อโอเค
เอาไหนอ่ะ
อืมอีทางเยอะชิบหายเอ้ยนี่มัน
ปุ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทางเก่าไม่ใช่เหรอ ทางเก่าแปลว่าประตูประตูรูมันต้องเปิดแล้วดิเออไม่อ่ะ
อ๋อเออว่ะ ประตูนี้
อยู่ไหนกันฮะตอนนี้
อ๋อ
อยู่ตรง ห้องอะไรวะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยไป
เต็มตา
กูเห็นฉากเต็มเต็ม
อ๋อ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เห็นอ่าหน้าสวยๆของเธอ
เป็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ถ่ายรูปภาพถ่ายรูปช่างภาพ
ตาหน้ามึง ตาหน้าพวกมึงนำนะ
ใครนำวะไอรอนแมนนะ
เห็นยันลิ้นไก่เลย
อ่าไปไปไปทุกคนไปทุกคน โดนทุกคนเฮ้ยนี่มันเครื่องซักผ้า โอ้กระจกว่ะ มีถ่ายรูปด้วยนะไอ้สัส ไปเลยฮะไอรอนแมนอ่ะเอ็มตามมาเอ็มมา นี่อะไรอ่ะ เฮียอะไร ดันดันกลับไปที่เก่า เอ็มจัดเลยเพื่อน
อ้าว
จัดเลย
อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ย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 
อะไรอะไรอะไร ร้องหาพ่อมึงเหรอ
อ่าหยิบไม้กางเขนมาใส่เครื่องซักผ้า
อ่า
ใส่เข้าไปใส่ไม่ได้ ใส่แม่งเข้าไปใส่แม่งเข้าไป
ไอ้
อะไร
มานั่งดูอยู่
อะ
อืมทุบแม่งทิ้งเลยมันไส้
มันจะมืดมันมองไม่เห็นเว้ยกูนั่งแล้วพี่
โอ้ ไม่ไม่ไม่แม็กนั่งดิแม็ก อ่าทีนี้แหละ
เออ
ได้
นั่นแหละนั่นแหละ จุดประสงค์จุดประสงค์
เอา
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้เดี๋ยวอาถรรพ์เก้าอี้แม่งเสกมึง
แล้ว
แม็กอยู่ไหนอะ
แม่งดีดใส่หน้ากันตาย
แล้ว แล้วกูมาไหนวะเนี่ย
อ่ะ
อ้าว
อ้าวอีกแล้ว
แม็ก แม็ก อุ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งกูแม็กกู
อ๋อ อยู่นี่
เสียงใครกรีดวะ แม็ก มึงเล่นเก้าอี้มึงต้องเข้าห้องนู้นด้วยเพื่อน
นะ
เนี่ยห้องแนวเนี่ยเข้าไปเลยเอ็มเอ็มรอรอดูแม็กเอ็มรอดูแม็ก
มันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอก
เออเข้าไปดิเข้าไปเลยเออเนี่ย
เนี่ยมันไม่มีอะไร
อ่าปิดล็
อ่า
แล้วจะปิดประตูทำไม
อกประตู
ปิดประตูทำไม
<laughs>
อย่าอย่าไปแกล้งไม่ได้แกล้งมัน
ผมผมไม่เคยแกล้งเพื่อนเลยนะเอ็มอ่ะโหเอ็มอีกแล้วไม่ไหวเลย
เมื่อกี้กูเพิ่งโดนหาว่ากูแกล้งอีก
<laughs> อ่าห้องนี้มีเฮียอะไรบ้างเนี่ยอะไรอ่ะ อ่านี่ครับคุณแม็ก
อ่าเปิด
เอ่อ
อ่า
อะไรอะไรเปิดอะไร
อ่าอ่านผิดอ่านผิดก็จะได้ตั้งกระทุ้งด่ามึงได้
เออไอ้สัตว์มันอ่านอย่างนี้โถเอ้ย
อย่าดีกว่า
เอออย่าอ่านเลยว่ะ อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า
นี่คืออะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะสามเหรอ
สนสน
หก คืออะไรวะ
ไหนจำจำไว้
เอ้ยรหัสเปิดประตูว่าเอา
เออนี่นี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เปิดประตู
และ
เฮ้ย เสียงเชี่ยเลย
นี่
นี่น่าจะเป็น
ไออันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
หก
อันนี้มันเป็นดินสอ
อ้าว
ไม่ได้วาดกระจูเห็นเขาชอบวาดกันนะในห้องน้ำ
<laughs> นั่นนั่นนั่นมึง เดี๋ยวก่อนนะเออ
อันนั้นมันห้องน้ำโรงเรียนโรงเรียนเราไม่ใช่
อ้าว
เออใช่แม่งอ่านเพลินเลย
นี่นี่นี่อะไร
<laughs> โอเคฮะเราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะฮะตอนนี้
มาเป็นคำกรเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
อ่าเคลียร์เริ่มเชี่ยแล้ว
มันจะมีอยู่ห้องอ่ะห้องที่สองข้างซ้ายโรงเรียนเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไอ้แล้วแม่งก็
ไปเดินล่อน
เนี่
ไม่มีอะไรให้
ชอบทำตัว
ยอันเนี้ย
กูด้วยนะ
ล่อนช่อน
อันเนี้ยมันไว้ทำอะไรวะ
อ้าว
อ๋อเหมือนกดปุ่มเลยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสำรวจห้องอื่นก่อนสำรวจห้องอื่นก่อน
อ้าวไอซ์อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ไปเปิดย่าง
ไปห้องไหนอะห้องนี้อะ
มันจะมีบางห้องที่เรายังไม่ตรวจอ่ะเดี๋ยวเราไปขวาขวา
ห้องนี้ไปแล้ว
อืม
ขวาอุ้ย
หรือเปล่าอู้
อุ้ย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 แรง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 ขวาเรายังไม่มาเลยนะ
อุ้ยอุ้ย ชอบทำลายข้าวของ
เอาละกูเปิดห้องนี้เองอ่ากูเปิดไอ้แม็กเข้า
เอาติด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 
กับหลังเดินเข้าไปเลยเผชิญหน้าไอรอนแมนต้องกล้าหาญด้วยเขาบอกเอาไงฮะ
คนละประตูไหมแม่
นี่เดี๋ยวเปิดเองโอ้
นี่เฮ้ยห้องนี้ไม่ปลอดภัยว่ะกูว่ามันดูแปลก
ไม่มีอะไร
ๆอ่ะออกออกฮะออก
ออกไปสิ
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตีโดน
นี่ห้องเนี้ย
เอ้ยห้องนี้
กันเอง
ห้องนี้อ่ะไปดิไปดิเอาละตอนนี้แม็กโอ้ยโอ้ยโอ
อุ้ย้
ยโอ้ยกูอีกแล้วแม่งเอ้ยคนเปิดประตูไม่เคยจะโดนน่ะตากล้องนี่แม่งโดนประจำเฮ้ย
แม่งหวิวแม่งหวิว เขาเปิดแล้วเขาเข้าข้างไงแอบข้างๆ
เหนื่อยใจ เฮ้ย
หมดละไม่มีอะไร
แม่ง ตากล้องแม่งโดนตลอดอะบอกให้อะไรวะ
อุ้ย สบู่ตกสบู่ตก
Why oh yes
ไป
ไปไปไป
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นสบู่เฮ้ยซ้ายซ้ายตรงนี้แหละฮะจัดการเฮ้ยห้องนี้เป็นไงเอ่ยอะไรอะไรห้ามออกกูบังอยู่
ไหนประตูไหน นี่นี่ปะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไหวด้วยมันชูคูอะไรใส่มึง
อ้าวทำไมมีกล่องอ่ะ
นี่มันอะไรวะ
กระทอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นปริศนาอะไรปะวะ
เอา เออว่ะอันนี้มันเป็นโปสเตอร์อยู่แล้วไง
อ่ะอยากแก้เข้าไปเลย
โปสเตอร์โอเคถ้าเราไปห้องอื่นแล้วกันจะเอ๊ะมีใครอยู่ไหมเปล่าห้องกลางเนี่ยกูจำได้เลยแม่งไม่มีไม่มีใครเข้าโอ้โหเฮ้ยกูเข้าห้องกลางห้องกลางห้องกลางยังไม่เข้าเลยกู
ไป
ไหน
เข้าก่อน
เอาดิ
ไอ้เหี้ยใครเปิดเพลงเออกูเองอะ
อืม
เฮ้ยอะไรอะ
อ้าว
อู้
อุ้ยบูชายันว่ะ
อุ้ย
ชาบูชาบูไปฮะเฮ้ย
อุ้ย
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 อุ้ยอ้าว
อ้าวเฮ้ยเปิด
เมื่อกี้มีอะไรเพื่อน
แล้วมันเปลี่ยนจากลิงให้เป็นคน อันนี้เปลี่ยนจากคนให้เป็นลิง
ไม่ใช่อันเนี้ยเป็นลิงและเป็นคนแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ด้วย
ได้เหรอ
เห็นนะแม่มีวงจรเต็มเลยมันเป็นภาพผมเออ
อ๋อ
ไม่มีอะไร วู้กากไอ้สัตว์ไปเราไปแก้ puzzle กัน
เฮ้ยมีนาฬิกาด้วย
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปดูเวลา
เอาไปดูเวลา
มึงกูว่าแล้ว แถวนี้ไม่ต้องมีอะไรบางอย่างที่มัน
เดี๋ยวห้อง
เดี๋ยวห้องไหนครับเดี๋ยวเราต้องไปดูทางอื่นด้วย
เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้เปิดไม่หมดเลยไอ้ไปไหนวะ
อันไหนไหนไหน
เนี่ยฝั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
เอ็มใจเย็น
มาทางนี้สิครับ
อ๋อ
เนี่ย
เอ้ยเปิดหมดแล้วนี่ หมดแล้วเรามาเลยหมดแล้วนะ
เนี่ยอันเนี้ย ใช่วะ
เนี่ยนะ นี่เรามาแล้วนี่ นี่ห้องที่เจอเรื่อยฮะ
มาหมดแล้ว ตรงนี้มาหมดแล้ว
เหี้ยนี่ก็เจอไอ
เดเออวะ
เออมาแล้ว
ห้องไหนกัน เนี่ย
ห้องนี้
เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ นั่นแหละ
กูจำได้ เข้าแล้วอ๋อเหลือแต่ไอทางแก้ puzzle อ่ะ
เออใช่ ไป
กูรู้แล้วกูแก้ยังไงกูแก้เป็นเว้ย ไม่อยากจะ
แก้
เอาเลยพี่
โชว์
ผ้า
ไอ้นำ
กู
ใช้ประสบการณ์
ศึกษาศึกษามาก่อนเว้ย
มีที่มีมากว่า
แปดสิบปี
สามปี
ปลดกระดุมใช่ไหม
เออเสร็จแล้วก็ท้อแล้วทุย
วิธีเอ้ยแย่งกันเข้าทำไมวะ
ทางเอ้ยทางนี้ยังไม่มาเลยนี่เพื่อนบอกให้
อ่า
อ่ามีประเด็น
เออ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่า อ่า
เกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อู้
อืมอืม
อุ้ย เอ้ยออกออกมากูจำได้ด่านนี้ออกมาโอ้ย
อืมโอ้เปิดแล้ว
ออกมา โอ้ กูบอกให้พวกมึงออกมากูบอกแล้วประสบการณ์มากกว่าแปดสิบปี
เฮ้ย แล้ว
เอาซะกูเหนื่อยเลยด่านนี้
<laughs>
อู้
โอ้โห โอเคเหลืออยู่ทางเดียวนะฮะคือทางนี้นะฮะ
พอตกใจจริงๆแม่งร้องอ่ะ แม่งร้องอะไรไม่ออก พูดอะไรไม่ออก
ทางนี้กูมีทางแก้อยู่เว้ย อ่า อ่า โอเคเข้ามาได้แล้ว
เอ
เย็ด
เย้โอ้โหแล้วเป็นยังไงกันนี้
พี่ไอแม่ง